ค่ะส่วนการลงทุนนะคะทางด้านของนะคะ Gold Future นะคะในวันนี้ถ้ามาดูราคาในตลาดต่างประเทศเนื่องจากตลาดโคเม็กซ์ของสหรัฐอเมริกานั้นปิดทำการแต่เป็นการเคลื่อนไหวในระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยราคาเหวี่ยงไม่มากนักนะคะอย่างไรก็ตามวันนี้จับตากันหน่อยค่ะเพราะว่าล่าสุดนั้นราคาทองคำนะคะในตลาดโลกก็วิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะกลยุทธ์การลงทุนนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้เรามาพูดคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณณัฐฑีคะวันนี้แนวโน้มราคาทองคำนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ยังให้แนวรับของราคาทองคำที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญแล้วก็ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะถ้าดูกันที่เงินบาทนะคะก็จะตกที่บริเวณประมาณ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย แล้วก็ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะคะส่วนแนวต้านด้านบนนะคะก็ยังมองอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญแล้วก็ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ที่ระดับประมาณ สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะต้องบอกว่าในช่วงสองวันทำการที่ผ่านมาราคาทองคำก็ถือว่าเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะที่ระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ เหรียญถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นนะคะหลังจากที่ตลาดสหรัฐอเมริกาทางด้านทองคำก็ปิดไปนะคะเนื่องจากพายุเฮอริเคนแซนดี้ทำให้ปริมาณการซื้อขายก็ค่อนข้างเบาบางแล้วก็ความผันผวนของทองคำก็น้อยนะคะแต่ว่าในช่วงที่เหลือสัปดาห์นะคะก็ยังคาดว่าราคาทองคำก็ยังคงซื้อเอ่อเคลื่อนไหวในกรอบนะคะแนวรับด้านล่างของสัปดาห์ก็ยังให้ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะที่ระดับ สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาทนะคะก็แนะนำว่าสำหรับนักลงทุนระยะกลางก็ถ้าจะเข้ามาสะสมนะคะก็ทยอยสะสมตามบริเวณแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญแล้วก็ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านด้านบนนะคะถ้าเกิดว่าราคาทองคำสามารถเบรกผ่านที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ขึ้นไปได้นะคะที่ระดับประมาณ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปได้ตรงนั้นก็มองให้แนวต้านด้านบนที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ที่ระดับ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับนะคะคนที่อยากจะแบ่งนะคะพอร์ตทำกำไรบ้างเนี่ยจะมีกลยุทธ์อย่างไรบ้างคะเพราะว่าดูแล้วราคานั้นน่าจะเป็นขาลงซะมากกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับราคาในช่วงนี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าแนะนำซื้อขายในกรอบเพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาทองคำขึ้นมา test บริเวณแนวต้านด้านบน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญหรือว่าที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะอาจจะขายออกมาบางส่วนถ้าเกิดยังไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณนี้ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับลงมาบริเวณแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้อีกครั้งนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าที่แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญก็ยังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับตรงนี้ได้อย่างแข็งแกร่งนะคะแล้วก็ยังสร้างฐานอยู่บริเวณนี้เพราะฉะนั้นก็ยังแนะนำนักลงทุนซื้อแนวรับแล้วก็ขายแนวต้านอยู่แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็ให้ติดตามตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศในวันนี้ของทางสหรัฐอเมริกานะคะในคืนนี้แล้วก็ในวันศุกร์ก็จะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของทางสหรัฐอเมริกาออกมาด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณัฐฑีมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคำแนะนำนะคะสำหรับกรอบการเคลื่อนไหวนะคะของ Classic Gold Future ที่ให้ไว้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแนวต้านนะคะไปได้ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐนะคะส่วนแนวรับไปได้นะคะแรกที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ถัดมาคือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ และแนวรับสุดท้ายนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ